รอเชียวขอถ่ายรูปหน่อยนะ ขอถ่ายรูปหน่อย โอเค เดี๋ยวจะไปเซเว่นก่อนนะ เอาอะไรไหม
แล้วเราเขียนว่า
เหรอ
เลยแล้วเราเขียนเนอะ
เหรอ
แล้วเราเขียนภาษาเนอะ
ไม่เอาน้ำเหรอเนี่ยน้ำ
ฮะ
น้ำ
แล้วเรา
ไม่เอาเหรอ ไม่เอาเหรออ๋อ
แล้วเรามีน้ำในบ้านมีแล้วเราจะแจกแล้วโหล
อ๋อเหรอโอเคงั้นไปก่อนนะ
ครับ
สวัสดีครับ
แล้วเราจะเจอ
จ้า
ตลอดสถานเนอะ
จ้าจ้า
สถานในบ้านมี
จ้า สวัสดีจ้าวันนี้จะชวน นั่งรถบขส ไปเชียงใหม่นะลงอำเภอจอมทองเราจะไปขึ้นดอยอินทนนท์กัน จากบ้านมาเนี่ยเราก็นั่งรถ โรบินฮูดเรียกแก๊ปมาเรียกโรบินฮูดมาเลยแล้วก็มาลง ขนส่งหมอชิดราคาก็100 กว่าบาทแล้วก็ มาขึ้นตั๋วที่ขนส่งหมอชิด2นะ นั่งรถไปจอมทอง เชียงใหม่ รถมีเที่ยวเดียวนะ วันละเที่ยวเท่านั้นตอนทุ่มครึ่ง เพราะนั้นจองผ่านเว็บไซต์เลยแล้วก่อนไปเราก็มาขึ้นตั๋วได้ที่นี่ จาก กรุงเทพไปจอมทองก็อยู่ที่572 บาท เดี๋ยวพาไปเที่ยวจอมทองกันวันนี้นะจ๊ะขึ้นดอยอินทนนท์กันจ้า เดี๋ยวเราไปขึ้นตั๋วก่อน วันนี้มาเร็วไม่รีบเราก็จองตั๋วผ่านเว็บไซต์แล้วแล้วก็รหัสจองเนี่ยไปขึ้นตั๋ว เพื่อที่จะเอาเลขที่นั่งพอเราจองที่นั่งผ่านเว็บไซต์มาแล้วล่ะก็ไปเอาตั๋วจริงมา บรรยากาศหมอชิด2นะ เงียบๆคนไม่เยอะเพราะเป็นวันอาทิตย์ หน้าหมอชิดก็จะเป็นบริษัททัวร์หลากหลายนะแต่กรุงเทพจอมทองเนี่ยจะมีเที่ยวเดียวแล้วก็เป็นของบริษัท ขนส่งเท่านั้นนะขนส่ง999เพราะฉะนั้นมีเที่ยวเดียว36ที่นั่งหรือไงเนี่ยเดี๋ยวต้องไปขึ้นตั๋วก่อน แลกตั๋วมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะตั๋วกรุงเทพ จอมทอง ตั๋วก็จะเป็นแบบนี้บางๆแล้วก็อันนี้ก็เป็นบริเวณ ภายใน สถานีขนส่งหมอชิด มาก่อนเวลาก็ดีคนจะได้ไม่เยอะแล้วก็ไม่ต้องรีบร้อน นะมาขึ้นตั๋วเสร็จก็มานั่งรอเดินเล่น และเป็นแอร์ด้วย สบายๆประมาณ1 ทุ่มเนี่ยรถ ก็จะมาจอดที่ชานชาลานะ แต่รถออกจริงๆตามตั๋วก็ ทุ่มครึ่งเราก็ขึ้นไปนั่งรอก่อนได้เลย รถมาละ กรุงเทพจอมทอง รถทัวร์กรุงเทพจอมทองนี้ก็จะเป็นแค่ชั้นเดียวนะซึ่งเมื่อก่อนเป็น2ชั้น เดี๋ยวนี้น่าจะเป็นเรื่องทางอันตรายเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นชั้นเดียว เดี๋ยวไปเจอกันที่จอมทองเลยจ้า ประมาณ สามทุ่ม50ก็จะมี จุดพักรถนะ ไม่รู้ที่ไหนว่ามันมืด รถเขาก็จะมาจอด ให้พักกินข้าวที่นี่นะก็จะมีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีข้าวต้มแล้วก็มีของฝาก ร้านของฝาก4ภาคตรงนี้ นี่ก็เป็นบริเวณที่พักรถ ของบขส.ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ ด้านนี้ก็จะเป็นร้านของฝากเนาะ พอจุดพักรถเสร็จแล้วนะเราก็มานั่งกิน อาหารเสร็จแล้วก็มาแวะซื้อของฝากได้จากที่นี่ มีของฝากต่างๆไข่เค็มก็มีสีชมพูหลากสี นี่ก็บริเวณที่ทานอาหาร เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ ไปเจอกันที่จอมทองเลยรถเขาจะไม่แวะพักแล้วนะ ไป วิ่งยาวเลยถึงพระธาตุจอมทองเลยแล้วเจอกันที่พระธาตุจอมทองจ้า เราก็มาถึงพระธาตุจอมทองเวลา 6:27 น.นะ ก็ รถบขส.99 กรุงเทพจอมทองก็จะมีประมาณนี้ ของที่เขาแจกบนรถก็จะมี น้ำผลไม้ ขนมปัง แล้วก็น้ำบขส.99 36ที่นั่งก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ที่นี้ที่นั่งก็2ที่คู่แล้วก็เขาก็มีที่ชาร์จแบตให้ด้วย ลงถึงพระธาตุจอมทองแล้ว นี่เราถึง 6:21 น.อันนี้ก็จะเป็นรถบัสที่เรามานะ ตรงนี้ก็จะอยู่ หน้าวัด พระธาตุศรีจอมทองวรวิหารเลย ยังมืดอยู่เลยตอนนี้ยังไม่สว่างอากาศก็เย็นๆนะ ตรงนี้ก็จะมีรถ2แถว ที่สามารถจะจ้าง ขึ้นไปเที่ยวดอยอินทนนท์ได้หรือก็จะมีชุดหนึ่งที่ จะไปจังหวัดเชียงใหม่ก็สะดวกสบายดี ยังมืดตึ๊ดตืออยู่เลย 6:30 แล้วนะเนี่ย ด้านซ้ายก็จะเป็นวัด เดี๋ยวเราเดินไปดูของกินหาอะไรกินที่ตลาดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยข้ามไปเช่ามอเตอร์ไซค์ จะมีอยู่ร้านเดียวร้านเช่ามอเตอร์ไซค์ยังไม่เปิดเขาเปิด 8 โมง วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารสำนักวิปัสสนากรรมฐานวัดพระธาตุศรีจอมทอง เนี่ย รถทัวร์ก็จะมาจอดที่นี่เลยที่หน้าวัดเลยตรงนี้ก็จะให้ดูบรรยากาศยามเช้า ตรงหน้าวัดก็จะมีตลาดเช้านะ อากาศดี ตอนนี้อยู่ประมาณ 18 องศาได้ที่บรรยากาศ ตอนเช้า หน้าวัดจอมทองเขาก็จะมีพระมารอรับบิณฑบาตแล้วก็มีตลาดเช้า ตรงนี้ หลากหลายตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถ เดี๋ยวไปดูรถสองแถว ไปเชียงใหม่ดู ตอนเช้าร้านค้ายังไม่เปิดยังปิดยังเงียบๆอยู่ แต่อากาศดีมากเลย บริเวณนี้ก็จะเป็นที่จอดรถเช่า ใคร ไม่เช่ามอไซค์ก็เนี่ยเช่ารถเนี้ยสองแถวจอมทองขึ้นดอยอินทนนท์ได้เลย ก็ตกลงราคากับ คนขับรถเอา ด้านนี้ก็เลยเป็นบริเวณก็มีขายดอกไม้นะไหว้พระธาตุ วัดพระธาตุศรีจอมทองวรมหาวิหาร บรรยากาศยามเช้าบริเวณหน้าวัด รถเยอะพอสมควรเลยอ่ะ รถใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี้เป็นซุ้มประตูทางเข้าวัด เดี๋ยวเดินไปทางโน้นก่อน นี่ก็ทางไป ดอยอินทนนท์ เดี๋ยวเข้าไปดูในวัดกันดีกว่า สวยงาม บูชาดอกไม้ไหว้พระธาตุของวัดบูชาวัตถุมงคลของทางวัด บูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่ นี่เจดีย์กำลังสร้าง ไม่ได้มาเป็น10น่าจะ10 กว่าปีแล้ว เจริญขึ้นเยอะเลยนี่ เจริญขึ้นเยอะเลยนี่ ตอนนั้นมาก็มีเจดีย์แล้วมีโบสถ์แล้วแต่ศาลาไม้สักตรงนั้นยังไม่มีนะ กำลังก่อสร้างบริเวณรอบๆวัด สวยงาม คนก็จะมาเดินเวียน เทียนกันเดี๋ยวไปดูรอบโบสถ์สิ นี่เข้ามาบริเวณชั้นในของวัดนะ รูปสิงห์นี่ ทำไมหน้าตาแปลกจังเว้ย ทำไมรูปสิงห์หน้าตาอย่างนี้อะโลก ฮะ หน้าสั้นๆเนาะ นี่ตรงนี้เราเคยเมื่อ10 ปีที่แล้วก็มากราบพระในโบสถ์นี้ แต่ยังไม่เปิดเลย ประตูข้างในยังไม่เปิด มาเช้าเกิน ดูข้างนอกแล้วกันสวยงาม ห้ามผู้หญิงขึ้นนะ ผู้ชายขึ้นได้ ด้านนี้ก็จะเป็นหอไม้สัก สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2558 สวยงาม สวยงามบริเวณพระธาตุเจดีย์ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกราบสรีระหลวงปู่ ที่กุฏิหัตถลีนเลสวน อันนี้บริเวณภายในศาลา สำหรับทำ กิจของสงฆ์ เชิญร่วมสร้างศาลาจตุรมุข ร่วมทำบุญ 1,200 บาทรับเหรียญสัมมนาคุณ 1 เหรียญจัดสร้างจำนวน 5,000 เหรียญขอสงวนสิทธิ์มอบเป็นเหรียญที่ระลึก เฉพาะผู้ร่วมทำบุญ 1,200 บาทเท่านั้น 99 ปีชาตการพระพรหมมงคลวิหลวงปู่ทองนะอันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกศาลาหนึ่งพระพุทธรูปปางนาคปก เพดานสีสวยเลย ออกมาทางด้านข้างของวัดก็จะเป็น ลานจอดรถ ของวัดพระธาตุศรีจอมทองด้านนู้นก็จะเป็นห้องน้ำอันนี้บริเวณลานจอดรถ ร้าน โจไบจอมทองเนี่ยเขาเปิด 8 โมงเช้า นี่เราก็เดินเล่นๆกินอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ร้านเขาก็เปิดพอดี 8 โมง ร้าน โจไบจอมทอง เราติดต่อไว้แล้วล่ะ วันนี้เราก็จะมาเช่ามอเตอร์ไซค์ขึ้นดอยอินทนนท์กัน มีร้านโจไบจอมทอง มอเตอร์ไซค์ให้เช่า นี่เราก็เลือกมอเตอร์ไซค์ไปได้เลย
จะมีคันนี้หนึ่งคัน อันนี้เป็น
ร้านมีรถให้เช่าเยอะเลย มีบรรยากาศในร้านมาเช่าได้เลยนะมีร้านเดียวค่าเช่าวันละ300 บาท อันนี้ก็เป็นมอเตอร์ไซค์ แม่บ้านมอเตอร์ไซค์เกียร์ที่เราเช่ามาที่จะขี่ขึ้นดอยอินทนนท์นะ
กดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอบคุณครับ
วันละ300 บาท เช่าไว้4 วันอันนี้ มอเตอร์ไซค์เวฟ 125i ขึ้นเขาเขาบอกว่าใช้มอเตอร์ไซค์เกียร์จะปลอดภัยกว่า เดี๋ยวก็ต้องลองขี่สักแป๊บหนึ่งเพราะว่า มอเตอร์ไซค์เกียร์ไม่ได้ขี่มาเป็น10 ปีแล้วขี่แต่เกียร์ออโต้ ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ นี่มาจุดพักรถแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นดอยอินทนนท์